สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ต่อตูบหัวกะตื่นครับ 7 โมงแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ว่าสิมาเก็บผักเม็กครับพี่น้อง ไปซุปบักหอยนะครับ ซุปบักหอยเชอรี่นะครับ พอดีได้บักหอยเชอรี่มาเมื่อวานนะครับ ว่าสิซุปใส่ป่นนะครับ นี่ครับ ใบผักสะเม็ก แม่นบ่ แม่นครับ ใบผักเม็กครับ สิไปซุปบักหอยครับมื้อนี้ ตอนนี้ยามมื้อเช้า สิซุปบักหอยกินเช้านะครับ ซุปบักหอยใส่ป่นปลา แล้วก็ใส่ใบผักเม็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผักเม็กกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผักเม็กงามงาม กินกับป่นก็แซ่บเด้อครับ เมื่อวานคือจั่งเห็นอีแม่เก็บอยู่ ลาวเก็บอยู่ไส เอาไปหูดแล้วก็ไปซอยนะครับ ใส่ซุป บางคนก็อาจสิบ่รู้จักนะครับ ผักเม็ก แต่ว่าถ้าเป็นไผเป็นคนอีสานก็น่าสิรู้จักแหน่อยู่ เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็น่าจะบ่ค่อยรู้จักนะครับ เพราะว่าคุมื้อนี้แบบมันก็หายาก หากินยาก อันนี้ปลูกไว้อยู่เรือนเด้ครับพี่น้อง นี่ปลูกไว้อยู่ฮั้วเรือน แต่กี้เข้าป่าก็เก็บ ก็ไปเก็บเอานะครับ อยู่นำป่า ก็สิเอายอดอ่อนๆ มันเนาะครับ เขาเจ้ามักเอาไปกินกับป่น มักเอาไปซุปใส่ตีนงัว ใส่บักหอยครับ เดี๋ยวสิให้อีแม่ซุปให้กินครับ สิไปเตรียมเครื่องไว้ให้ลาว ผมย้านเฮ็ดบ่แซ่บ เมนูแบบอีสาน อีสานบ้านเฮานะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นจั่งสิเฮ็ดแซ่บนะครับ ตื่นมาตาตูบตาโปอยู่ เก็บคู่มื้อมันก็ออกคู่มื้อครับพี่น้อง ช่วงมันออกนะครับ จักหน่อยสิ ผักติ้วกำลังออกครับพี่น้อง ผักติ้วยอดผักติ้วอ่อนนะครับ ที่เป็นดอก อันนั้นเอามาแกงใส่ปลา เอามาซุปก็แซ่บครับ บ่แม่นซุปต้มซุปแบบฝรั่งเลยครับ ไอ้ซุปแบบบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันบ่แม่นซุปแบบนั้นเด้อครับ บ่แม่นซุปแบบซุปหางวัวเด้อครับ บ่แม่นซุปสดนะครับ เป็นซุปกินกับข้าวครับ ก็อยู่ข้างสวนดอกไม้อีแม่ครับ อันนี้ดอกบานชื่น เลาสิหลกถิ่มเบิดแล้วล่ะครับ ดอกไม้ดอกตอกเลา เก็บ เมียซุปบักหอยเด้อ เดี๋ยวก็ฆ่าปลาป่นกัน เอ้า คือจั่งเจ้าเก็บมาอยู่เมื่อวานผักเม็ก
เหี่ยว เก็บไปมันเหี่ยว แม่ทะลักมาเก็บนะตัว ซอย
เดี๋ยวสิซอยไว้ให้แม่เก็บ
เอาหัวหอยไว้นำ เอาหัวหอยมาลวกก่อน
ปลาค่อเบิดแล้ว
เรียกออก
เดี๋ยวสิป่นปลาค่อใส่นะครับ เป็นหยังคือตายไวแท้ คือตัวใหญ่ค่ะ อู้ย มีตัวน้อยเหรอ
บ่ เอ้า ก็ต้มหักก็แบ่งเคิ่งเด้
ปลาเข็งเลยอะ
ปลาเข็งก็อยู่หั่นอยู่
ป่นปลาเข็งใส่เป็นหยัง เออ มันใหญ่โพดเว้ย มันบ่แซ่บ
ก็ซั่นเขาไปเอาเฮียนแม่สีไป เขาไปเอาเฮียนแม่สี ขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาไปเอา ปลาค่อน้อย
ลืมเก็บผักอีแงะครับ เก็บผักอีแงะแล้วก็ บ้านผมเอิ้นผักอีแงะนะครับทางอื่นก็สิเอิ้นสะแงะ บ้านผมเอิ้นผักอีแงะครับ ไปซอยใส่ มันหอมนะครับแล้วก็ต้นหอมกับ ผักชี ผักชีหอมหรือว่าหอมป้อมนะครับ ไปเอาลืมกดถ่าย ผักชีหอมกับ ผักอีแงะกับต้นหอมครับ ป่นปลาครับ ปลาค่อน้อยเดี๋ยวมาซอยผักกันครับ อันนี้เราก็สิหูดซอยนะครับผักสะเม็ก หอม คือใส่ลาบนะครับ เราก็สิซอยนะครับ แม่เรายังต้มป่นอยู่ บักหอยเด้ล่ะแม่ มาซอยกันครับ ซอย ผักหอมกันครับ
หอย
คือลมมาอีกบาด เมื่อวานร้อนตับสิแตก
อิหยังเกาะ
คือลมมาอีก เครื่องแล้วครับ อีพ่อไปรับข้าวท่าเฮ็ดแนวกินซอยแม่ก่อน เฮ็ดกินเช้าครับ นี่ครับ ผักหอมใส่ บักหอย เชอรี่ซื้อมาแต่ตลาดเมื่อวานครับ หน่วยน้อยๆก็บ่ซอยนะครับ กรอบอยู่เดะครับพี่น้อง ซอยแต่หัวใหญ่ๆนะครับ ซุปใส่ผักแบบนี้มันแซ่บแซ่บเดะครับ ถ้าผู้ใดเคยกินนะครับ คันก้อยก็แซ่บคือกันครับแต่ว่า ต้องเอาไปเฮ็ดแบบบดนะครับบดจั่งเฮ็ดแซ่บ แบบเอาออกมาสดสดนะครับ แมงวันก็หลาย โอ้ โอเคครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นหัวน้อยๆ เราก็สิบ่ได้ซอยนะครับ เราซอยแต่หัวใหญ่ ครับ แล้วแล้ว หูดเอาใบมันนะครับ ดู หูดเอาแต่ใบมันนะครับ นี่ครับ หูดเอาแต่ใบมันมาซอยนะครับ <coughs> ใบอ่อนมันแซ่บแซ่บครับ นี่ครับ เต็มกำแล้วนะครับ ซอย ได้มักแบบใหญ่แบบน้อยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มักนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าไปตำป่นนะครับที่ เดี๋ยวสิตำป่นให้แม่นะครับ หัวหอมกับพริกผงครับ เอาพริกผงคั่วเองเลยครับ ตำป่นใส่ซุปบักหอย ใส่ผักเม็ก ใส่ป่นปลาครับ เราสิใบปลากันนะครับ เอาก้างออกจากปลานะครับ ได้เนื้อปลาแล้วครับ ตำเนื้อปลานะครับที่นี่ เป็นปลาดุกกับปลาข่อนะครับ ปลาดุกนาครับ ปลาข่อกับปลาข่อนาครับ สูบสา เขาเจ้ามาสูบสาให้เมื่อวานมาก่อนนะครับ ก็เลยได้ ได้ก็ได้บ่หลายดอกครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ทันได้บก น้ำหน้าหนอง ใส่น้ำปลาแดกลงไปนะครับ น้ำต้ม ปรุงนะครับ ผงชูรสใส่นะครับ
เนาะ
ใส่รส เนี่ยว่าสิมา ซ้ำซุปผักนะครับพี่น้อง
ซุปผักใส่หัวหอย
ใส่หัวหอย
หอยมาก่อน นะ
คน ปนกับบักหอยใส่กันก่อนนะครับ แมงวันก็หลายหลาย
น้ำมันข้าวมันเติมน้ำปลาแดกลง
ผักสะเม็กลงนะครับ
ผักยังก็ได้เบิดละผักกาดขาวผัก
ผักดอกผักติ้วนะ
ติ้ว ได้เบิดผักชีลาวก็ได้
แต่ว่า ผักเม็กมันสิออกมันๆนะครับ ผักเม็กมันสิออกมันๆมันสิแซ่บนะครับ ป่นหลายมันก็แซ่บนะครับ
ขอน้ำปลาแดกใส่อีกนำแหน่
ถ้าน้ำปลาแดกบ่หลายบ่อุจุ ก็ใส่อีกก็ได้ครับ
น้ำต้มปลาป่นนั่นล่ะ
ใส่ผักหอมนะครับ
ใส่ปลาแดก
นี่ครับ หอมที่เราซอยแล้ว ซุปแบบลาวๆนะครับ
ซุปผัก
ซ้ำซุปผักนะครับ
ผักใส่ปลาป่น
ครับ ก็แซ่บป่นข้นๆนะครับ
ป่นปลาคอ
ป่นปลาข่อกับป่นปลาดุกใส่กันนะครับ
ซอยซอย ซอยมาซี
บ่บักพริกใส่อีก
เดี๋ยวซิมมันก่อนว่ามันเผ็ดคือบ่อันนี้ จึงเอาพริกใส่
มาปรุงนะครับ เอาบักพริกใส่อีก ชูรสใส่อีกจักหน่อยครับ
ปลาใส่
ปลาจักหน่อยนะ พอแล้ว คนให้เข้ากันนะครับทีนี้ ไปเก็บบักเขือเทศดิบมากินกับป่นกัน
เก็บดีกว่า
อยู่หั้นมีบ่
มี มีดอกมะเขือ
บักม่วงน้อยบ่มี
มะม่วงใหญ่น่ะ พอแล้ว
ครับ ตักใส่จานให้กินโลด
หัวหอยเน้นๆ เอา
ครับพี่น้อง แล้วแล้ว กินข้าวเช้านำกันครับ มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ มีแกงปลาครับ มีซุปหัวหอย มีป่นครับ มีขั่วดักแด้ ผักก็มีผักกะเดา บักเขือเทศ ผักบักเขือคืนครับ ผักขะเม็ก ผักบ้านเฮานะครับ มา มาครับ กินข้าว